สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคือเก่าเวลาคนละเวลาเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกสิเฮ็ดลาบปลาตองเนาะ ปลาตอง ปลาตองกรุงเทพเอิ้นปลากายบ่ กรุงเทพก็คือว่าปลากายเนาะปลาตองปลากาย
คือว่ามันคือบ่ลง
หืม แม่ครัวบ้านนอกก็สิลาบปลาตองมีหยังแหน่เนาะค่ะพี่น้องมี มีคือกันเครื่องลาบก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าลาบปลาตองต้องใส่อันนี้ด้วยค่ะข่านะคะ อันนี้ข่าแก่เด้อพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกตำละเอียดยิบเลยเนาะ ค่ะก็สิมีพริกข้าวคั่วน้ำปลาแล้วก็ น้ำเอ่อต้มปลาร้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็มี เครื่องปรุงผักเนาะค่ะเนาะผักก็หัวหอม ต้นหอมใบผักชีเลื่อยแล้วก็ใบสะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่เครื่องลาบก็ สิคือคือลาบลาบลาบทั่วๆไปแหละพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิตำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตำตำปลาตองให้มันละเอียดเนาะค่ะ ให้มันละเอียดขูดแล้วเนาะค่ะเนาะ ซื้อมาเป็นโตละค่ะ แต่ว่าขูดแล้ว เรียบร้อยตอนขูดบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะซื้อเป็นโตตัวใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง ถ้าถ้าผู้ใดอยากสำบายก็ซื้ออ่าซื้อแบบเขาขูดมาเด้อก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อแบบเขาขูดโลดก็ได้ แต่ว่าถ้าซื้อเขามาขูดเองเขาก็สิคิดว่ามันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ มีกลางนำเด้พี่น้องมีกลางนำเด้ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิตำ ตำ เดี๋ยวถ้าเบิ่งแม่ครัวบ้านนอกตำแล้วนะพี่น้อง ขั้นตอนหลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง ค่ะใส่ใส่ข่านะพี่น้องตำใส่กันอีกให้มันหอมเนาะค่ะ ข่าบักหลายเด้อพี่น้อง เออ เหนียวเหนียวพี่น้องว่าหั่น ตำยังกะตุยตุยเนาะ เหนียวคักเหนียวแน่ ติดครกติดสาก มันเหนียวหลายพี่น้อง ยกก็สิบ่ขึ้นเด้พี่น้องเบิ่งแหน่ อ่ะลาบแล้วก็ไผมักคั่วก็เอาไปคั่วไปคนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมัก เป็นดิบๆก็กินได้ คือกันนะกับส้มปลาตองปลากายเนาะกิน บ่มักก็เอาไปคั่วนะพี่น้องเนาะ บ่กินดิบ โอ้ย ขออนุญาตตำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลาร้าเด้อค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าต้มแล้วเนาะค่ะอุ่นๆเนาะพี่น้องเนาะ ยายนางก็สิตำดีจักหน่อยพี่น้อง เสียงตำ ดังดีบ่พี่น้อง แห้งแห้งข้นแห้งได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ แห้งตำแห้งได้หลาย แม่ครัวบ้านนอกเห็นแม่ครัวบ้านนอกเฮ็ดเนาะแม่ของแม่ครัวบ้านนอกนี่ แล้วเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยแล้วตำแบบ ซ้ำนี่แล้วได้เฮ็ดแล้วเฮ็ดได้เฮ็ดเต็มครกเลยพี่น้อง เครื่องโลนี่ แม่แม่นบ่แอนเครื่องโลบ่ อืมก็ตำจนได้แบบ แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกคือสิเฮ็ดบ่ซ้ำลาวดอกค่ะ อืม ใส่อีกนะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าอีก ขออนุญาตตำเนาะพี่น้องเนาะมันสิยาวค่ะพี่น้องอ่าต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อต่อลาบปลาตองเฮา วังหันปิดเป็ด รุดปึดไปนะพี่น้อง
อ้าวที่ปรุง
คนคนจนได้ทีแล้วนะคะเนาะบานก็สิปรุงเด้อค่ะพี่น้องเด้ออาดคนคนคักพี่น้อง เหนียวเหนียวจนคนสิบ่ไปนะพี่น้องอ่ะ ใส่พริกมาเลยค่ะ ใส่มา อ่ะใส่พริก
ลองพัดลมนิดนึง
พริกเผ็ดๆยังอร่อยนะ คน ค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงนะคะ
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่สักสามส่วนนะ ข้าวคั่วค่ะ
พริกข้าวคั่วนี่เขาก็คั่วเองเด้อบ่แม่นซื้อมาเด้อค่ะ
อืม คนได้ได้เวลาคนนะพี่น้อง
เวลาคน
ใส่ของแซ่บจักหน่อย โอเคพอละ อืมพี่น้องเอ้ยคนจะสิบ่ไป คนจะสิบ่ไป
น้ำปลาบ่ต้องใส่ดอก ไม่ใส่ปลาแดก
เออลองซิมให้ก่อน แต่ว่าเกลือข่อยก็บ่ได้ใส่เด้อข่อยใส่ข่อยย้านมันเค็ม อาหั่นใส่แต่ปลาแดกอ้อหั่นใส่แต่น้ำปลาแดก ปวดปวดแขนอยู่เด้อพี่น้องอย่าว่าบ่ปวดเด้อนี่สิบอกให้
คนตั้งแต่ จักโมงละ เก้าโมง
พักบ่พักไว้อยู่ดอกพี่น้อง
ของอร่อยต้องใจเย็นๆนะคะ
กูได้ บ่แม่นคน เอาแบบว่า ซิมกันเด้อพี่น้องแซ่บบ่
จ้า
แอน
แกงเห็ดตับเต่านะคะ
มาซิมมื้อแม่มัน
หรือแกงเห็ด เผิงทาม น่ากินไหมคะ
พักไว้จะข้าวพี่น้องค่ะพี่น้องใส่ผักลงไปเลยว่าหันพอได้ใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนพริกคนใดให้มันเข้ากันนะคะพี่น้องเนาะ บาดนี้ก็ใส่ ผักเครื่องหอม
ใส่ลงไปหมดนี่แหละเนาะ
เออใส่เครื่องหอม
เพราะเราได้เครื่องสมุนไพร
อืมพอละ ใส่
อ้าวเห็นโคกไปทางเห็นไข่
แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง อัน คนต่อนะพี่น้อง คนต่อเปลี่ยนมือคนเด้อพี่น้องไม่ครัวบ้านนอกปวดแขนเนาะมันเหนียวหลายพี่น้องจ้า เออ มันเหนียวหลายก็เลยแบบให้น้องคนต่อ เป็นตาแซ่บ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สีนี่ตอนนี้ถ่ายสองเครื่องเนาะ อันสีของเพิ่นงามงามโทรศัพท์เพิ่นแหมอันสีโทรศัพท์ไปครัวบ้านนอกจะแม่นแม่ครัวบ้านนอกศูนย์แฮง สีว่าแม่นอัน คนป่วยจืดชืดหลายเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นอีหยังจังเป็นแนวนั้น
โอเคเรียบร้อยแล้วล่ะไม่ต้องคนนานผักมันจะเละ
อืม เออ
พอเราปรุงเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วชิม
อ่ะ โอเคนะคะชิมดู ชิมดู ตักใส่ถ้วยเออเอา
เหนียวตุยตุยเนาะ แล้วข้าวเหนียวมาตุย
อืม
ข้าวเหนียวกำลังหนึ่งอยู่
อ่ะตักใส่ถ้วยเลยค่ะใส่จานเลยใส่ถ้วยสวยๆเลยค่ะพี่น้อง ค่อยจะพักไว้ก่อนนะของเจ้าเนี่ย แซ่บหรอ ค่ะพี่น้องตักใส่ถ้วยแล้วเด้อบาดนี้พี่น้องจ้า ตักใส่ถ้วยแล้วเห็นบ่พี่น้องมันกอดกันย่างคักเลยเนาะพูดนะ เป็นแต่แซ่บบ่บาด ดูพะโล้ เห็นบ่ มือก็สิสั่นๆมาสั่นหิวข้าวผู้ใดดอกพี่น้องมันสวยเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ ลาบกินเช้าเนาะค่ะเนาะ บ่เช้าละบาดนี้ สิประมาณสักเก้าโมงหรือสิบโมงอะล่ะ ค่ะพี่น้องโอเค เคเคหนูพอแล้ว
เอ
นะคะเอาเอาอันนี้ห้อยๆได้พี่น้อง ค่ะไปแล้วแน่พี่น้อง ค่ะ คลิปนี้สิเดมลาพาจากไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกนำเด้อค่ะ ฝากช่องน้องใหม่ในเด้อค่ะฟังช่องสุรพีไล่สุรพีไล่ฟาร์มสุรพีเนาะ
ไร่ไร่เกษตรสุรพี
ไล่เกษตรสุรพีเนาะค่ะเนาะไปละค่ะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีค่ะ พี่น้องแบบขัวเด้อค่ะลาบปลาตองเนาะ ขัวว่าแม่นสิกินแต่ดิบเด้อค่ะขัวน้ำเนาะ เอามาขัวแล้วเด้อพี่น้อง ย่ามสิขัวใส่น้ำมันลงไปจักหน่อยนะพี่น้องเนาะนะ ยิ่งก็ทอดมันพี่น้องจ้าแซ่บเป็นตะละนายอู้ย เนาะไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ หอม หอมขนาดเลยพี่น้องจ้า นะ ขัว ปลาตองขัวนะพี่น้องเนาะ ตักใส่จานเนาะพี่น้องเนาะแกะเลยค่ะ ตักใส่จานเลยเนาะพี่น้องไปบ้าง ก็จะแซ่บพี่น้องจ้า มาพี่น้อง เอาค่ะพี่น้องเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง